รางวัลหนุ่มน่ากอดอันดับหนึ่งนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับอย่างเกรียวกราวครับและนี่คืออาคินครับ
อุ้ย
พี่เต้ย พี่อย่าบอกนะว่าให้ผมเล่นกับไอ้จินน่ะ
อันนี้ดีว่ะ
เป็นไงเจมส์เริ่มงานวันแรก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ reset เลย
เป็นไงเจมส์เริ่มงานวันแรกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลย
ไอ้นี่ท่อนไม้พูดได้ปะวะ
จำได้ไหมพี่
ครับผมช่วยนะครับ
โอ้โห
ชื่ออะไร
ใครอ่ะ
จินครับ จิน มองตาฉัน หายใจ ที่ซื้อเมื่อคืน
สวัสดีครับอาจารย์
อุ้ยกลุ่มพี่เป็น
ไม่เป็นอาจารย์ไหนแต่เมื่อไหร่
วันนี้ผมจะตั้งใจทำให้เต็มที่
เดี๋ยวเจอกันนะครับ ไอ้ท่อนไม้มันเพี้ยนไปแล้ว
พี่คินครับ แล้วเมื่อเช้าพี่ตื่นกี่โมง
พี่กินพี่อยู่ข้าวไหม
พี่ไปกินรถผมนะ
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยทำไมวะถึงว่าจินจะอยู่ข้างหน้า
อุ้ย
ผมจะไล่ตามพี่ให้ทัน
อ้าว
และไปอยู่ข้างพี่ให้ได้
นั่น
เชี่ย
เนี่ยหมาเด็กว่ะฉันว่าหมาเด็กหมาเด็กว่ะ
โคตรหล่ออ่ะ
พี่จินครับ ถ้าให้เปรียบดาวเหนือเป็นใครสักคนในชีวิตเนี่ย พี่จินนึกถึงใคร
ตัวเล็กเฉย
แต่สำหรับผม
ไม่แล้วจริงกูก็คือแบบไอ้นี่เลย
เมื่อกี้เปิดมาคือถูกต้อง
เนี่ย
ถ้าวันไหนที่ผมได้รางวัลแล้วเนี่ย
นั่นแหละทุกคนเลย
แล้วความรู้สึกของเรายังเหมือนเดิมอยู่
เซเลย
เรามาคบกันนะครับ
ตัวเล็กเลยนั่น
จะเกิดอะไรขึ้นเลย
โอ้โหเกิดนี้ไงเกิดนี้ไง
แต่ดูเพลงวิว
เฮ้ย
ว้าว
โอ้
Baby, it's you.
คืนนี้ผมจะทำให้พี่เป็นของผม
ยังไม่เป็นอีกเหรอ
ใครโทรมาคะอ้าวใครคะ
ใครคะเนี่ยอันนี้ใครคะเนี่ย
ฮัลโหลพี่คิน
ใครคะ
พี่คินรู้หรือยังครับว่าผมได้เข้าชิงรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ด้วย
ป้าครับ
เออนั่นของพี่นัทปะ
รู้แค่ว่าผมกำลังสนุกกับคุณนาคินอยู่เลย มึงเป็นใคร
เนี่ยเห็นไหม
ผมเป็นใครกันนะ
กูรู้ว่ามึงเป็นใครจอห์นนี่
ดีทุกคนอ่ะ
ไม่ได้กับมันแล้วหรอ ใครที่อยู่ใกล้พี่อ่ะ เขาก็หลงกันทั้งนั้น มันอยู่ที่พี่ว่าจะเล่นด้วยหรือเปล่าทั้งที่เราสัญญากันแล้วแท้ๆอะ
โง่เอ้ยทำไมมึงไม่บอกไอ้จินไปตรง
พี่ก็รู้สึกเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ๆ เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
กูอยากรู้มึงเตรียมใจจะเจออะไรแบบนี้แล้วใช่ไหม เอาสิพี่
แล้วใครที่อยู่ใกล้พี่ก็หลงพี่กันทั้งนั้น พี่จีนมันเป็นเล็กแปลกปะ
เออ และตอนนั้นพ่อจับมือแล้วเป็นไฟเขียว เฮ้ย
อ้าวตัวอะไร สับสน
คุณทั้งสองคนเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมฮะ
อ้าว
อาจจะมือใหม่
อ้าว
ยังแยกความรู้สึกของตัวละคร กับความจริงไม่ได้ ผมขอกอดพี่สักครั้งได้ไหม อยากได้มึงบอกมาเลย กูยินดีทำให้มึงทุกอย่าง ทุกอย่าง ใช่
กลับมางอปะ
เอ้ย ทำไมเขาไม่มีอะไรอ่ะ
ตัวอะไรนี่
ทำไมมีปีกอะ
น่าจะเป็นเทวดาป่ะ เพราะมันมาจากนิยายญี่ปุ่นอ่ะ มันดูแบบน่าใจนี่ป่ะ
เอ้ยปีกน่ารักอะ
จะปุ๊กออกมาอีกอันเล็ก
แต่ว่าพี่จินอยู่หลังอะ
ไม่ตอนแรกเปิดมาคนเดียวโอ้โห
ลืมอ่ะ หลังเริ่มตัวเล็กลงละ
ก็ว่าและทำไมขอกันเข้ามาเยอะ
อุ้ยน่าดูนะเมื่อกี้กำลังจะแจกของกลางเลยอะมีหลายรสชาติ
เจอไพ่
เจอจินไปตัวเล็กเลย
ไม่ได้นั้นหล่อมากอะ
พี่นัทหล่อ
เหมือนดาราหนังจีนอะ
จริง
ซีรีส์พระเอกจีนอะ
ก็พวกเราจะ react หรือไม่ react ก็
ไม่บอก
ไม่บอก
ค่อยว่ากันเนาะ
ค่อยว่ากัน
จากสภาพ
อะไรไม่บอก
ไม่รู้เหมือนกันใครจะ
ไม่มี ไปแล้ว บ๊ายบาย